เที่ยวปันสุข คืออะไร มีข้อดีอะไรบ้าง ลงทะเบียนอย่างไร วันนี้หมอหมีมีคำตอบครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ channel หมอหมีเม้าท์มอย ช่องของคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับโครงการเที่ยวปันสุขกันนะครับ เที่ยวปันสุขเป็นมาตรการของรัฐบาลครับที่ออกมาเพื่อฟื้นฟูภาคการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจในประเทศไทยนะครับ โดยรัฐบาลสนับสนุนงบกว่า สองหมื่น กว่าล้านบาทนะครับ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศไทยของเราครับ เที่ยวปันสุขจะแบ่งออกเป็น สาม แพ็กเกจด้วยกัน คือแพ็กเกจกำลังใจ แพ็กเกจเราไปเที่ยวกัน และแพ็กเกจเที่ยวปันสุขนะครับ เราจะมาดูกันครับว่าแต่ละแพ็กเกจเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง แพ็กเกจที่หนึ่งกำลังใจเป็นแพ็กเกจที่รัฐบาลเนี่ยออกมาตรการออกมาเพื่อตอบแทนบุคลากรแนวหน้าในการรับมือโควิด สิบเก้า นะครับ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะครับก็คืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนะครับ หรืออสม และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือรพสตนั่นเองครับใครที่เป็นอสม และรพสตครับ สามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ในการท่องเที่ยวและศึกษาดูงานต่างจังหวัดได้ฟรีนะครับ ผ่านบริษัทท่องเที่ยว หนึ่ง คนต่อ หนึ่ง สิทธิ์เท่านั้นครับ แล้วก็แพ็กเกจเนี่ยจะเป็น สอง วัน หนึ่ง คืนนะครับ โดยค่าใช้จ่ายเนี่ยจะไม่เกิน สองพัน บาทนะครับ สามารถลงทะเบียนเข้าจองได้ผ่านแพลตฟอร์มธนาคารกรุงไทยนะครับ ซึ่งก็ต้องรอธนาคารกรุงไทยเนี่ยครับแถลงการอีกทีนะครับต่อมาสำหรับแพ็กเกจที่สองนะครับ เราไปเที่ยวกัน เป็นแพ็กเกจที่รัฐบาลเนี่ยวางมาตรการออกมาเพื่อช่วยลดค่าที่พักสำหรับคนที่จะไปเที่ยวนะครับ คนที่จะรับสิทธิ์นะครับ ก็คือประชาชนทั่วไปครับ อายุมากกว่า ยี่สิบ ปีขึ้นไป สามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ผ่านแพลตฟอร์มธนาคารกรุงไทยได้นะครับ สำหรับห้องพักสามารถจองห้องพักออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ได้ ซึ่งต้องรอกรุงไทยประกาศอีกทีนะครับการรับสิทธิ์เนี่ยจะ หนึ่ง คนต่อ หนึ่ง สิทธิ์นะครับ ต่อมาเราจะมาดูกันครับว่าสิทธิประโยชน์ในเราไปเที่ยวกันเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ สิทธิประโยชน์อันแรกนะครับ รัฐบาลเนี่ยจะออกค่าห้องพักให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวก็จ่ายเพียงแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นต่อคืน แต่ไม่เกิน สามพัน บาทนะครับ รัฐบาลจะจ่ายเงินแก่โรงแรมหลังนักท่องเที่ยวเนี่ยเช็คเอาท์ออกมาแล้วนะครับ ซึ่งในหนึ่งสิทธิ์เนี่ยครับจะอยู่ได้ไม่เกิน ห้า คืนนะครับต่อมาราคาห้องพักก็จะไม่สูงกว่าปกติที่ขายตามเว็บไซต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวก Booking Agoda นะครับ เพราะว่าผู้ประกอบการที่พักนะครับที่เข้าโครงการนี้จะต้องตั้งราคาให้ไม่สูง รัฐบาลก็ตั้งกฎเอาไว้ว่าห้ามตั้งราคาสูงกว่าที่ตั้งเอาไว้ในเว็บไซต์อื่นๆนะครับ ดังนั้นก็รับรองได้เลยครับว่าไม่มีการบวกราคาเพิ่มขึ้นไปนะครับนอกจากนี้รัฐบาลยังให้ e-voucher นะครับผ่านแอปเป๋าตังนะครับอีก หกร้อย บาทครับ สูงสุดไม่เกิน ห้า คืนนะครับ เพื่อนำไปใช้เป็นค่าอาหารและค่าใช้จ่ายต่างๆในการท่องเที่ยวนะครับ โดยเงิน หกร้อย บาทเนี่ยจะใช้ได้แค่ในวันที่ไปท่องเที่ยวเท่านั้นนะครับ ในวันที่เช็คอินแล้วก็เช็คเอาท์นะครับ ต่อมาแพ็กเกจที่สามครับเที่ยวปันสุขนะครับเป็นแพ็กเกจที่รัฐบาลเนี่ยออกมาตรการออกมาเพื่อสนับสนุนค่าบัตรโดยสารไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินภายในประเทศค่ารถขนส่งไม่ประจำทางและค่ารถเช่านะครับโดยจะได้รับส่วนลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนอกจากนี้ยังมีโครงการเชื่อมโยงกันระหว่างโครงการเที่ยวปันสุขและโครงการเราไปเที่ยวกันนะครับหากนักท่องเที่ยวคนไหนเนี่ยจองห้องพักในโครงการเราไปเที่ยวกันจะสามารถจองตั๋วเครื่องบินในราคาพิเศษนะครับไปกลับในราคาไม่เกิน สองพันห้าร้อย บาทโดยหนึ่งคนสามารถรับได้หนึ่งสิทธิ์นะครับ และนี่คือแพ็กเกจทั้งหมดของโครงการเที่ยวปันสุขนะครับคาดว่าโครงการจะเริ่มต้นเดือนกรกฎาคมถึงตุลาคมปี หกสาม นี้นะครับเป็นเวลาทั้งหมด สี่ เดือนครับโดยจะเปิดให้ลงทะเบียนผ่านแพลตฟอร์มธนาคารกรุงไทยเพื่อรับโปรโมชั่นโค้ดต่อไปนะครับสำหรับแพลตฟอร์มของธนาคารกรุงไทยในโครงการนี้ก็ต้องรอธนาคารกรุงไทยแถลงการอีกทีนะครับถ้ามีอัปเดตเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับแล้วเรามาเจอกัน อี พี หน้าครับบ๊ายบาย